สวัสดีมีโชคนะครับผมก็มาพบกับดวงประทีปการ์เด้นเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้พามาพบกับโชคเก้าชั้นนะครับผมสวยๆเหมือนเดิมนะครับผมพามาชมสวนนะครับผม แล้วก็มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะครับผมสำหรับ หน้าร้อนแบบนี้นะครับผมโชคเก้าชั้นนะครับผม สีของเขาจะ drop มากนะผมถ้าเกิดสแลมบางเกินไปนะครับผม ครับผมช่วงหน้าร้อนแบบนี้เราก็ควรจะใช้สแลมที่ หนาๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า เขตบ้านผมก็จะเป็นเขตภาคกลางนะครับผมจังหวัดลพบุรีนะครับผม ถ้าเกิดใช้สแลมอยู่ที่ 60% นะผมก็จะร้อนไปเนาะนะครับผมแต่ในส่วนที่ผมตั้งตรงนี้นะครับผมก็ เป็นข้างๆชายคาบ้านนะครับผมก็จะมีร่มช่วงกลางวันนะครับผมก็จะดีหน่อยนะผมสีสันของเขาก็จะยังเนี่ยนะครับสวยงามเหมือนเดิมนะครับผม <coughs> เราไม่ควรจะใช้สแลม ที่ 60% นะผมซึ่งจะบางเกินไป สีของเขาจะซีดนะครับผมก็เดี๋ยวผมพาไปชม จุดที่ผมใช้สแลม 60% เนาะสี drop ไปเยอะเลยชุดนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ นี่นะครับผมโซนนี้นะครับผมโซนนี้ก็จะเป็น โรงเรือนที่ใช้สแลม 60% นะครับผมหน้าร้อนแบบนี้ก็ จะสี drop เลยนะครับผมนี่นะครับผมสีของเขาจะ ซีดลงนะครับผมความจริงสีของเขาจะสวยมากนะครับผมต้นนี้ นะครับผม นี่นะครับผมในจุดโซนนี้สี drop ลงหมดเลยนะครับผม นี่นะครับผมความจริงของเขาก็จะเป็นสีชมพูชมพูหน่อยแต่ก็ drop ลงเลย นี่นะ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนๆนะผม ชุดนี้สีจะชมพูดีมากนะผมแต่ตัวนี้สีเขาก็จะจางๆนะครับผมนี่ อย่างต้นนี้นะครับผม สยามไดมอนด์นะผมความจริงเขาจะชมพูดีมากนะผม ถ้าหน้าหนาวนะครับผมหน้าหนาวสีของเขาจะสวยโดยธรรมชาติเลย จะสวยมากนะครับผมหรือเราต้องใช้เพิ่มสแลมอีกนะครับผมเดี๋ยว โรงเรือนนี้ผมก็จะเพิ่มอีกสัก1ชั้นนะครับผม เอา60มาเสริมเลยอีก1ชั้น ก็ จะดีขึ้นมาหน่อยนะผมเพราะว่าแดดตอนนี้ประเทศไทยเนาะนะผมแดดแรงมากๆนะผมก็ดูแลต้นไม้กันเนาะนะผมดูแล ไม้ประดับไม้มงคลนะผมที่ท่านชอบปลูกเนาะนะผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผม สำหรับหน้าร้อนเราก็ควรใช้สแลมที่ถ้าเป็นชั้นเดียวก็ควรที่จะ 80% นะผม หรือ 60% 2 ชั้นไปเลยนะผมไม่ต้องกลัวนะผมเพราะว่าแสงของเขาแรงมากนะผมหน้านี้เนาะนะผมครับผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดวงประทีปการ์เด้นด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมสวัสดีมีโชคทุกท่านนะครับผม